โตงเตงสั้นและโตงเตงยาวมันแตกต่างกันยังไงนะฮะเดี๋ยวเริ่มกันที่โตงเตงสั้นเลยข้อดีของมันคืออะไรครับพี่โบ
ปราดเปรียว
ครับ
เฉียวฉับไวทำเวลาได้เร็วทรงสวยด้วย
ครับ
สำหรับลูกค้าที่แบบชอบสายย่อเท่ๆแบบนี้ก็เลยต้องจัดแบบนี้ไปเลยนะคะ
และใจรักด้วยนะ
ใช่ตัวนี้ก็จะหนึบแข็งกระด้างอันนี้คือข้อดีของโตงเตงสั้น
และในส่วนของข้อดีโตงเตงยาวล่ะครับคืออะไรพี่โบ
ถ้าเป็นโตงเตงยาวนะคะในเรื่องของการแบกรับน้ำหนักนะ
ครับ
ดีเลยเพราะว่าเวลาลูกค้าขับขี่บนถนนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นเรียบหรือพื้นขรุขระเนี่ยรถที่เสริมแหนบมาแล้วยังไงก็ต้องแบบกึกกึกกึกกระด้างกระโดดกระเด้งใช่ไหมแต่เจ้าโตงเตงตัวเนี้ยสุดยอดของความมหัศจรรย์ในความแบบว่ามันลดแรงกระเด้งกระโดดดีมากเลยนะตัวเนี้ยจริงของแท้ confirm เพราะ test มาแล้ว
ผมอยากรู้ถึงข้อเสียบ้างครับพี่ข้อเสียโตงเตงสั้นคืออะไรครับ
ข้อเสียของเขาเลยนะคะแข็งกระด้างแล้วก็ไม่ค่อยมีความยืดหยุ่นก็คื